พี่น้องพอยายกับหลานนะพี่น้องเนาะมียายกับหลานกินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องข้าวปุ้นแล้วก็ไข่ตุ๋นเด้อพี่น้องแล้วก็ผักบ้านๆเด้อพี่น้องผักสด มาพี่น้องมากินน้ำยายกับหลาน เด้อพี่น้องเด้อตำหุ่งยายก็อยากตำหุ่งเด้ น้ำยายบ่หนู เอาไปกินน้ำยายเด้อพี่น้อง ยายเห็นเขียเดือนหลายๆพี่น้อง ตำหุ่งอร่อยๆเลย อืม ครับ ตำหุ่งเพิ่มใช้ต้นหอมก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะ อร่อยมากเลยพี่น้อง อืม อืม จ้ะ ขอบคุณนะพี่น้องบัดนี้ขอบคุณเยอะกระตัดเรียบร้อยตัดเสร็จพอดีบุญ คุ้มผลเลยพี่น้อง เฮ็ดเด้อพี่น้อง เฮ็ด อืม
จริง พระใช้อิหยังตีระฆัง
ฟังได้ไหม
ได้ถ้าจะอีกทีละครั้ง
ไอ้นิน ไม่ต้องคิดมากเลย ยายเป็นคนสมองอัจฉริยะอยู่ตัว คนมันนอก นอก อืม บอกมาก จับเออ
ไม่ต้องไปเลย
อืม ทำไงอ่ะค่อยตุน เป็นขัดเลยพี่น้อง ได้ตำพริกแห้งไว้พี่น้อง นะทีนี้ก็ตำ ใส่ไปผักหอมเลยพี่น้อง เผ็ดมากนะพอ ค่อยตุนน้องพี่น้อง เรา อาจารย์กับนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปสีมาจังพ่อย้ายกับหลานไหมเนาะพี่น้องเนาะย้ายกับหลานขอตัวกันพี่น้องสวัสดีค่ะ